อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สีสวย วันนี้ลมแรงจังเลยอ่ะ อากาศเย็นอ่ะ จะไหวกันไหมเนี่ย ฮะ จะไหวกันไหม อากาศเย็นเหลือเกิน อากาศเย็นเนาะ ไปเดินเล่นออกกำลังกาย ไปเดินเล่นออกกำลังกาย เจ้าตัวเล็ก หนาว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  หนาวหนาว ลมพัดแรง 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 ไปเดินเล่น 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 นั่น ไปเดินเล่น มาเลย แดง แดง ด่าง สวย ไป ว้าว ลมแรงจังเลย ว้าว ลมพัดแรงค่ะ เนี่ยค่ะ ใบไม้ไหวหวิวเลย เช้าวันนี้อากาศเย็นค่ะ เสียงลมพัดแรง ได้ยินเสียงลมไหมคะ นู่นต้นไม้ใหญ่ก็โยกไหว เช้าวันใหม่ ตื่นนอนกันทุกวัน เดินทางกันทุกวัน มุ่งออกฝ่าฟัน ปัญหาความเป็นอยู่